สวัสดียามเช้าๆ ครับพี่น้อง อยู่บ้านหนุ่มภูจองคือเก่าครับ <coughs> พ้อกันตอนเช้าๆ ครับ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำตามประสาบ้านเฮาครับ มีผลงานอันโดดเด่นของลุงสำราญตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ข้าวต้ม ข้าวต้ม มื้อนี้คิดว่า นี่ครับ เมนูตำแจ่ว แล้วก็น่าจะมีอีกจักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งก่อน น่าจะเด็ด คือ นี่ครับ หากินแบบบ้านเฮาเนี่ยครับ แนวอยากแนวกินก็ได้ นี่อีกแนวหนึ่งครับ แนวสิมาเฮ็ดใส่กัน ปลา ครับ นี่ กะว่าสิตำแจ่ว แล้วก็สิย่างปลาข่อแดดเดียว หรือสิทอดเอาบ่ ทอดเอาก็ได้ แซ่บๆ ก่อนออกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานยามเช้าครับ ถิ่มไว้ให้กับพี่น้องจักหนึ่งโพสต์ ซอยกันติดตาม ซอยกันเป็นกำลังใจให้กันเด้อครับเด้อ เฮาอยู่ในบ้านหลังใหญ่เบิ่งแยงกัน ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวตำแจ่วก่อน แม่บ้านสิหิวข้าว แล้วพ้อกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง กดไลค์ กดตาม กดแชร์ ซับสไครบ์ ให้กำลังใจกันครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ